ผูกมวล M ติดกับปลายเชือกที่มีมวล M แล้วแขวนไว้กับเพดานดังรูป ความตึงเชือกที่จุดกึ่งกลางเชือกเป็นเท่าใด ลักษณะตรงนี้นะครับ เป็นข้อที่ง่ายมากๆนะครับ เป็นข้อแรกๆของเรื่องของสมดุลเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าที่อยากสาธิตให้ดูเนี่ยนะ ให้เรารู้จักการวาดภาพนะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ฮะเขาบอกว่าอะไรครับ เป็นจุดกึ่งกลางของเจ้าตัว เส้นเชือกตัวนี้นะครับ ซึ่งเส้นเชือกตัวนี้มีมวลด้วยนะ มีแรงตึงเชือกเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกนะ วงระบบที่เราพูดถึงก็คือเท่านี้ใช่ไหมครับ คือมวล ทั้งหมดที่เราพูดถึง เราอาจจะมองอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับ เราอาจจะมองใหม่ไปแบบนี้ก็ได้ แล้วก็มีมวลเท่าไหร่ครับ เป็น ครึ่งหนึ่งของ m ก็คือ m ส่วนสองบวกอะไรครับ มวล m ด้านล่างเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็น ลักษณะเดียวกันนะฮะ เพราะว่ามันไม่คิดรูปร่างอยู่แล้วนะฮะ เรามองเป็นอีกรูปหนึ่งอยู่แล้วก็ได้นะครับ โอเคไหม เพราะนั้น ลงมาข้างล่างครับ ก็กลายเป็นอะไรครับ W เท่ากับอะไรครับ mg ซึ่ง m ตัวนี้ก็คืออะไรครับ สาม เอ็ม ส่วนสองคูณกับ g นะฮะ ขึ้นไปด้านบนก็คืออะไร ก็คือเป็นแรงตึงในเส้นเชือกนะที่เขาถามนะฮะ เพราะนั้น T เท่ากับอะไรครับ W แรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยานะครับ ข้อนี้เพราะว่ามันสมดุลอยู่นะครับ มันไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะครับ โอเคไหม เพราะนั้น W เท่ากับอะไรครับ สาม เอ็ม ส่วนสองคูณ G G ในข้อนี้นะครับ เขาไม่ได้บอกนะว่า G มีค่าเท่าไหร่นะครับ เขาให้ติดไปในรูปของตัวแปรไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น T เท่ากับสามส่วนสอง เอ็ม จี นั่นเองนะครับ ตอบซะงั้นนะครับ ตอบซะแล้ว ก็ง่ายมากนะครับ เพียงแต่ว่าให้เราฝึกในการมองระบบนะครับ ดูสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนะครับ อ๋อเขาสนสนใจอะไร เขาสนใจ จุดกึ่งกลางใช่ไหมครับ เนี่ย เราก็มา mark จุดซะอ่าจุดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะนะให้เป็นจุดอะไรดีอ่าเป็นจุด A อย่างนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆเขียนนะครับ เหมือนวาดการ์ตูนนะครับ วาดอะไรที่เราได้จินตนาการนะครับ เป็นลักษณะนั้นไม่ต้องไปรู้สึกว่าตกอกตกใจ โอ้ยครูไม่เคยสอนทำไม่ได้ไม่ทำดีกว่าอะไรงั้น โอ้ไปคิดอะไรที่มัน ไร้สาระนะครับ มันก็จะทำให้เราจิตใจขุ่นมัวจริงๆแล้วเราคิดได้นะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆคิดนะครับ ไม่ต้องไปเร่งกับเวลานะครับ เราอาจจะคิดได้เราอาจจะคิดได้ตอนโตก็ได้ มันก็ไม่แปลกนะครับนะฮะเพียงแต่ว่า ในที่ในโอกาสที่เราได้มีการฝึกฝนอยู่เนี่ยให้เราทำเต็มที่เต็มศักยภาพของเรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ